มันเรื่องของคอย
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับเจ้าสัว มาแล้วครับสแกนเนี่ยมาแล้วครับนี่คุณไตรภูมิกับคุณวันมาแล้วครับ
นี่ภูมิ
นี่
งานเขากำลังจะเลิกอยู่แล้วทำไมเพิ่งมาเอาป่านนี้ล่ะ
ถึงผมจะมาตอนงานเลี้ยงแล้วนะครับ ผมก็ต้องไปตามทุกคนกลับมาฉลองกันใหม่ นะ
คุณเทพเขาล้อเล่นนะคะคุณวิทย์กับคุณฟ้าใสยังมาไม่ถึงเลย
ผมไม่ได้มาฉลองงานในวิทย์เท่านั้นนะครับ ผมจะมาฉลองเรื่องของตัวเองด้วย
ฉลอง ฉลองอะไรคะ
คือ วันเพิ่งกลับมาจากไปหาหมอนะคะ ตอนนี้ วันท้องได้4 เดือนแล้วค่ะ
ท้องเหรอท้องกับใครอ่ะ
ฟ้า ท้องกับภูมิสิครับ
แหมโอ้โหดูหน้า ต่อว่าเราเต็มที่เลยมาล้อเล่นเฮ้ยเจ้าสัวจะมีหลานแล้วเว้ย เก่งแค่ไหนเนี่ย
ถ้าอย่างนี้เราก็ต้องฉลองใหญ่แล้วสิคะ
ใช่
เช่นแฉง
ตังยังตังยังตังยัง ว่าโอ้ต้องแล้วพี่น้องเอ้ยนั่งลงนั่งลงนั่งลง
นี่ พวกเธอดีใจอะไรกันเนี่ย จะมีงานเพิ่มตั้งเยอะยังดีใจเหรอ
ดีใจเจ้าที่บ้านตั้นเจ้าสัวจะมีละอ่อนมาวิ่งเล่นให้ชื่นใจไปเลยเจ้า เรารักตั้นเจ้าสัวงานยกขนาดไหนเราก็จะทนนะกะคะ
ถ้าเช่นนั้นฉันก็ไม่ขึ้นเงินเดือนให้นะกะคะ
โอ้ไปลงไปทำนากัน
ไปแน่กลับมาชะลอเล่นคืน
หนูก็ล้อเล่นนะกะคะ
มากันแล้วค่ะ โอ้ยน่ารักจริงๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฟ้าครับ คือ ผมพาคุณฟ้า มาขอโทษนะครับ คือเราสองคนแต่งงานกัน อีกแล้ว
แต่งงานอีกแล้ว แต่ไม่บอกป้า
เด็กเขารักกันนะ
เงียบไปเลย
มาเครื่อง
คือว่า ฟ้าสิมา ขอขมาคุณป้าด้วยจ้ะ กับสิ่งที่ฟ้าเคยเฮ็ดกับคุณป้าไว้ เพราะว่า ฟ้าเฮ็ดไปเพื่อความรักแล้วก็เคารพคุณป้า อยากให้คุณป้า ดูถูกคนบ้านนอกอย่างพวกเฮา ฟ้า กราบขอโทษคุณป้าด้วยจ้า
เขาบอกว่า
ป้าบ่ถือโทษโกรธหนูฟ้าดอก ป้าเองสิต้องขอโทษหนูฟ้า ที่ป้ามองคนแต่ภายนอก กลับมาเป็นสะใภ้อีกครั้งหนึ่ง ป้าดีใจหลายหลาย
ป้าก็ดีใจนะจ๊ะที่คุณป้า รับป้าเข้ามาอยู่ในครอบครัวอย่างเต็มใจ
รินสิต้องขอโทษคุณป้าถ้ารินเฮ็ดอีหยังบ่คุณป้า
คุณลิน ผมว่า พูดภาษากลางกับคุณฟ้าใสก็ได้เดี๋ยวคุณฟ้าใสฟังไม่รู้เรื่อง
เอาพูดไป
รินต้องขอโทษด้วยนะคะที่รินคิดไม่ดีกับคุณฟ้าใสมาตลอดเลย ต่อไปนี้ รินจะไม่เอาฐานะมาเป็นตัววัดความดีอีกแล้วล่ะค่ะเราเป็นเพื่อนกันนะคะ
เอาละเอาละ
อีกหน่อยเราไปเรียนกันให้หมดเลย
เอาละเอาละทุกคนฟังทางนี้นะต่อไปนี้ทุกคนอยู่บ้านหลังนี้ยังไม่ต้องเกรงกลัวเพราะความชั่วแพ้ความดีไปแล้วและมาม่าคงสวยจะปกป้องใครมาทำร้ายนะมาม่าจะตะกุยให้มันตายไปเลย แตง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  เสด็จพี่เพคะ
เราเป็นนางเอกงิ้วไม่ใช่นางเอกลิเก
โอ้ยฉันลืมตัว
วันนี้วันดี
ครับ
วันพิเศษ ป้าให้รางวัล1 ล้านบาท
โอ้ เรื่องอะไรครับป้า
ใครจับฟ้าใสโยนน้ำได้เร็ว
หยุดก่อน หยุดก่อน ผมให้2 ล้านใครจับป้าเจ้าสัวสุดหล่อลงน้ำได้เอาไปเลย2 ล้าน
เฮ้ย เฮ้ยอย่าด้วยเฮ้ย
<laughs>
จะดีกว่านั้นถ้าหวานกว่านี้สักหน่อย
มันเรื่องของคอยจะกร่อยจะเค็มจะหวาน
ผู้หญิงแบบนี้เขาเรียกไม่มีน้ำตา
กะคอยบ่แม่นของหวานสิตามน้ำตาลเฮ็ดหยัง
หน้าตาก็สวยแต่เสียตรงซึ้งไม่สุด
สิบึงสิบูดกฎหมายข้อใดจับขัง
จะบอกให้นะยามยิ้มคุณน่ารักจัง
หน้าฮักแล้วสิเฮ็ดหยังล่ะ
ก็หวังเลือกเป็นคู่ใจ
คือหลายคือหลายจังใดก็บ่ซื้อดอก
เชื่อหน่อยนะ
เห็นว่าบ้านนอกสิมาหลอกกันง่ายๆติ
ไม่ได้หลอกไม่ได้หลอกนะ
บ่แม่นของหวานเด้อค่ะเด้อสิตักกินได้
โทษเธอก็ได
ส้ไตล์ผู้ชายรู้ทัน
รู้ทันตลอดเลยนะสวย
จะดีกว่านั้นถ้าเติมน้ำตาลสักหน่อย
เคยได้ยินบ่อยคำพูดอ่อยของคนปากหวาน
ก่อนจะพูดจาปรึกษาหัวใจมานาน
น้องบ่แม่นของหวานอย่ามาตัวกันเด้ออาย อย่ามาตัวกันเด้ คือหลายคือหลายจังใดก็บ่ซื้อดอก
เชื่อหน่อยนะ
เห็นว่าบ้านนอกสิมาหลอกกันง่ายๆติ
ไม่ได้หลอกไม่ได้หลอกนะ
บ่แม่นของหวานเด้อค่ะเด้อสิตักกินได้
โทษเธอก็ได
ส้ไตล์ผู้ชายรู้ทัน
รู้ทันตลอดเลยนะสวย
จะดีกว่านั้นถ้าเติมน้ำตาลสักหน่อย
เคยได้ยินบ่อยคำพูดอ่อยของคนปากหวาน
ก่อนจะพูดจาปรึกษาหัวใจมานาน
น้องบ่แม่นของหวานอย่ามาตัวกันเด้ออาย อย่ามาตัวกันเด้
บ่ได้ตัวอุ้ยไม่ได้หลอกจ้ารักจริงหวังแต่งจ้า
บ่เชื่อดอก
เชื่อหน่อย